มีคนแจ้งข่าว ว่า เฮียบุกสภา
และมวลชนออกจากแยกอุรุพงษ์
เฮียบุกสภา
ท่านบุญยอด อย่าตะโกนครับ
เฮียบุกสภา
ไปกล่าวหาคนนอกครับ
พันตำรวจโท ดักเตอร์
ทำให้เขาเสียหายนะครับ
ดัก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 เอาประธานโทษ
เฮียบุกสภา
ผมประท้วง
เดี๋ยวประเด็นอะไรครับท่านประท้วงยังไม่เข้าใจเลยครับ
ความจริงไม่ได้อยากประท้วงเรื่องนี้
เอาใหม่สิครับ
ผมประท้วง
ประเด็นอะไรครับ
ความจริงไม่ได้อยากประท้วงเรื่องนี้
ยังไม่เข้าใจเลยครับ
ผมประท้วง
เอาใหม่สิครับ
ความจริงไม่ได้อยากประท้วงเรื่องนี้
เอาใหม่สิครับ
ไม่ใช่เรื่องตลกนะท่านประธานนะ
เอาใหม่สิครับ
ไม่ใช่เรื่องตลกนะท่านประธานนะ
เฮียบุกสภา เฮียบุกสภา